สวัสดีพี่น้องครับ สวัสดีพี่น้องครับ ผมจ่าแมนพี่น้อง พ้อกันที่เก่าละนะครับ บ่ห่างไกลกันหรอก คิดฮอดคิดถึงกันนะครับ มื้อนี้ไปตลาดมาพี่น้องครับ ได้ข้าวหมากมา มันว่าเฮ็ดได้สองคืนแล้วพี่น้อง ผมมักอยู่นะกินข้าวหมากนี่ แต่ยายเราบ่มีกระสอนให้เนาะ มีกระสอนน้อยจักอันหนึ่งพอดีนะครับ สอนย่างข้าวหมากแนวใดเนาะคือเป็นแนวนี้บัดนี้ พี่น้องครับ ขออนุญาตมือสะอาดอยู่พี่น้องล้างอยู่ โซยเลยครับพี่น้องครับ ข้าวหมาก บอกเขาย้ายอยู่ว่าถ้ามันแซ่บสิซื้ออีก ถ้ามันบ่แซ่บก็ บ่ซื้ออีกเด้อยายมาบอกเราอยู่ อืม สุดยอดครับที่เด็ดอยู่พี่น้องครับ มันก็เป็นสีเหลืองๆแห้งๆนะพี่น้อง มันถืกแดดบ่มันบ่มีน้ำมันถืกแดดถืกหยังเนาะพี่น้องเนาะ มันร้อนนะพี่น้อง คำหนึ่งนี่โอ้สุดยอดเลย อืม แซ่บพี่น้องครับ ข้าวหมากอีสานบ้านเฮาพี่น้องหากินยากเด้ นะครับซุมื้อนี้บ่ค่อยเห็นแล้วพี่น้องบ่ค่อยได้กินดอก น้ำมันก็สิหวานๆเลยพี่น้องครับ มันก็มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์จักหน่อยพี่น้อง อืม น้ำมันหวานนี่เมาเลยนะพี่น้องครับ อืม นี่ก่อน